อ่ะ ก็ยังกินข้าวซะแล้ว กินข้าวกับน้ำ สบายดีทุกคนสบายดีทุกคนยามเช้าๆป้อนข้าวลูก กับชื่อแหง ยำข้าวป้อนลูก จะว่ากินข้าวกันนอนในตักเลย ปวดอีหลี คนใหญ่มาทันตื่นนอน คนหน่อยป้อนเขาแล้ว ได้ทุกคนมาป้อนข้าวซอยนะ พ่อลูกอ่อนเลี้ยงลูกสองคนเนี่ยป้อนเขา หย่ำแล้วอย่าอมเลย เอาพอกินข้าวนะกินข้าวน้ำจุน่า ผมท่านได้วีทั้งพ่อทั้งลูกพ่ออาบน้ำแล้วท่านได้วี ลูกตื่นก่อนก็เลยบริวีผม ข้าป้อนเขามันแล้วซะก่อน ซีนแห้งทุกคนซีนแห้ง ซีนแห้ง ยำข้าวป้อนลูกยำแล้วจะอมนะ พอได้ใจดีกับมาป้อนข้าวซอยเนี่ย มาป้อนข้าวซอยนี่ ยำเขาเลยอย่าอม ผมหมดแล้วอมเลย เข้าปากแล้วก็อมมันสิหมดจักเถื่อ อมยำแล้วก็คืน ได้พอถ่ายคลิปแล้ว อมเข่าทุกคนเอ้ยโหให้นั่งพื้นกับโบนางมานั่งตักเจ้าเนี่ย เลี้ยงลูกก็ได้แบบมันง่ายเอาลูกก็ได้แบบมันง่ายหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายใครกว่าเอาลูกทุกคน เอาคนน่ะป้อนเขาจังซีล่านี่นะ
เป็นอะไรมาคะเนี่ย
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายผูกไว้ที่อยู่
โรคเกาต์แล้วมียากินไหมคะเนี่ย
อ้าวกิน
เอ้ารองเท้าก็ไม่มีใส่
น่ะเห็นบ่
มาอยู่นี่นานยังคะ
เอาลูกมันเนี่ย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายน่ะใครแน่ กินน้ำแล้วเปล่า พ่อกับยาคือกัน ยำแล้วกินได้ยำก็กินน่ะ โอ้โหทุนหน้าเห็ด4 ปีแล้วยังหนังในตักไหน นอนในตักกินข้าวอย่าอมมา ฮะ อย่าอมนี่ล่ะ ยำแล้วก็กลืนยำแล้วก็กลืนอยากเล่นแต่โทรศัพท์อยากกินของเขาของน้ำ ฮะ นายอายเพิ่นนายอายปลายลง อายพี่อายน้อง ยำแล้วก็กลืนยำแล้วก็กลืน นะสาวสีนี่แดกลงมันหยาบมันโอ้ยอมคาแขว อันยำยำจักหน่อยก็อิ่มนี่ห่วย กินข้าวก็ต้องคุมเพลงกินแต่ละมื้อนะ ให้นั่งแล้วใช้กับว่านั่งแรง ตื่นนอนก็ไห้อยู่ห้องเขาไปอุ้มเอาออกมาไปห้องน้ำ ไม่กับนอนในตักบ่ได้ไปทางใดนี่นะป้อนเขานะ แม่เขาก็บ่อยู่หรอก ตอนนี้ป้าแหละ เขาไปทำงานกรุงเทพแล้วคราวนี้ป้าแหละ อยู่กับลูกเนี่ยลูกสองคนเนี่ย ตอนนี้ป้าแหละทุกคน หาคนมาป้อนเขาลูกซอยแน่เนี่ย บ่ได้ว่างมาเลยนะ มาป้อนเขาลูกซอย หนำเขาป้อน อะ มันขี้เอ้ยหนำใส่ขี้ อมเขาไว้มันได้ซื้อมาเทื่อเนาะทุกคน บ่ได้คิดว่าลูกแล้วมันง่ายนะกลับมาลองเบิงมาลองเบิงจังงู ยำแน่ มันอมอยู่มันก็บ่หมดจักเทื่อแหล้ว เบิ่งโทรศัพท์แล้วก็บ่กลืนเขาอมเขาไว้ กลืนมาสิยัดฟาดรถแม่น่ะ ยำมากเลย กินข้าวกันยากยาก เอายำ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  ยำเจ้าคำนี่นี่ มาแล้ว เมื่อละบ่เอา ยากสุดป้อนเขานะ อันยำแล้วก็อีกคำนี่แหละจะยุดนี่คำนี่ก็ยาเนี่ยคันอิ่มนะ คำนี่แหละจังยาบ่อยากกินข้าวกินน้ำโอ้ย อ่ะคือเรากินคำนี่จังกินน้ำแล้วก็ยามา ข้านป้อนคือกันเลย เอา มาอาปากนะ ยำ ยำแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ย <laughs> ไปก็คือสิบ่อยากมาเฮ็ดดอกนั่นเองบ่อยากมาป้อนดอกคันนี้นะ นั่นถือข้ามือเขาอยู่นี่ มาเด้อมาเด้อสมัครมาเป็นแม่บ้านได้นี่ป้อนเขาลูกซื่อๆได้ มาป้อนในเขาลูกวีผมแต่งตัวซื่อๆนี่มาเด้อ ເອົາ ໝົດແລ້ວບໍ່? ອຶບ ຫຍ້ຳ ຫຍ້ຳ ຫຍ້ຳ. ກໍຊິແລ້ວຄຳໜຶ່ງ ກໍຊິໄດ້ກິນຄຳໜຶ່ງ ກິນກັບຊີ້ນແຫ້ງ ແລ້ວກໍນອນແບບນີ້. ອັນຫຍ້ຳນີ້ຈະອົມນ້ຳຍັງອີ່ມໄວ້ເດ້ ອົມຍັງມາຄາຄໍຈະລູກຕາຍແໜ່ງໆນະ. ຫຍ້ຳມາ ໂອ້ໂຫ ຂາຍັງຕີກັນຢູ່. ຊິຫວີຜົມໃຫ້ກໍຫວີກໍບໍ່ເປັນຊ້ຳນີ້ ຫາເອື້ອຍມັນຕື່ນໃຫ້ ເອື້ອຍມັນຫວີໃຫ້. ແຕ່ລະມື້ລະແບບນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳ ເຮັດເຂົ້າເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ແລ້ວກໍມານັ່ງຕັກກັນນັ້ນນີ້ກໍປ້ອນເຂົ້າ ໂພດອີ່ຫຼີ. ເອົາລູກນ້ອຍ ສຸດ ສຸດເມື່ອຍເລີຍ. ປານນັ້ນເຂົາຍັງບໍ່ໄດ້ຍ້ອງວ່າດີ. ເອົາ ຍຳ ຍຳ ເອົາ ຄຳສຸດທ້າຍນີ້ມາ. ຄຳສຸດທ້າຍ ຄຳສຸດທ້າຍກ່ອນ. ກິນຄຳໜຶ່ງແລ້ວກໍຢ່າເລີຍເນຍ. ກິນຄຳໜຶ່ງສຸດທ້າຍນີ້ ອີ່ມເລີຍນີ້. ກິນຄຳໜຶ່ງ ກິນນ້ຳເຂົ້າແລ້ວກໍຢ່າ. ເອົາ ກິນຄຳໜຶ່ງກ່ອນ ກິນນ້ຳນະ. ໂອ້ ເພື່ອຊິແລ້ວ ກະແນວນີ້ແຕ່ລະມື້. ເອົານີ້ຄຳສຸດທ້າຍນີ້ ເອົາ. ເອົາໄໝ ເບິ່ງແດ່ທຸກຄົນເອີຍ ເມື່ອຍແລ້ວເດ້. ເອົາ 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 ຄຳຍາວເລີຍ ເອົາ. ອ້ຳ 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 ເອງຊະບໍ່ ເອົານີ້ ພໍທຸກຄົນ ປ່ອຍເນາະ ຢາກຍັງກິນໃໝ່.